โอเคครับ วันนี้วันที่ 18 นะครับ เวลาประมาณบ่าย 3นะครับ ตอนนี้สวน ผักหวานป่า และไม้ป่า ของลุงตาลินนะครับ ฝนกำลังตกหนักเลยครับ นี่นะครับกำลังสร้างความชุ่มชื้นนะครับ นี่นะครับ ตกหนักมากๆเลยนะครับ พร้อมกับลม มีลมแรงนิดหน่อยนะครับ ครับ งามทั้งต้นไม้งามทั้งหญ้าครับ นี่นะครับ อันนี้คือสวนผักหวานป่าอายุประมาณ1 ปีนะครับ อันนี้ก็พันไม้หลากหลายนะครับ ประกอบด้วยไม้มะลิ ไม้ป่านะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ฟ้ามันร้องครับ